Hyundai H หนึ่ง สองจุดห้า Grand Starex ปี สองพันสิบแปด คันนี้ภายนอกเป็นสีน้ำตาล มาพร้อมกับไฟ Multi Reflector กระจังหน้าแบบใหม่ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ล้ออัลลอยรุ่นเฉพาะ Starex ประตูสไลด์ทั้งสองข้าง พร้อมปุ่มปรับประตูสไลด์ตรงคนขับ อีกทั้งมาพร้อมกับกระจก Flush Glass
มีเซ็นเซอร์ สี่ จุด พร้อมกล้องมองถอยหลัง
สีน้ำตาลออกโอวัลตินสวยงาม
ชุดรักษาความปลอดภัยถุงลมนิรภัย สี่ ลูก และ Cruise Control คอนโซลลายไม้ตัดสลับลายดำ Starex คันนี้มาพร้อมโทรทัศน์และ ซี ดี ดี วี ดี มาพร้อมช่องเก็บของทั้งสองคอนโซล จอกลางมีวิทยุ โทรศัพท์ ระบบนำทาง ยู เอส บี เอช ดี เอ็ม ไอ Mirror Mode วิทยุ สตรีมมิ่ง iPod ให้ใช้งานพวงมาลัยปรับได้
พวง
สอง ระดับ สามารถปรับโทรเข้าโทรออก และมี Cruise Control ด้วย สำหรับคันนี้เบาะ VIP เจ็ด ที่นั่ง สามารถใช้งานได้สะดวกสบาย สำหรับคันนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าหมื่น บาท ผ่อนอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดสิบสอง งวด ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ตามเงื่อนไขของธนาคาร สนใจคันนี้โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด หก ศูนย์ สอง สอง สาม ศูนย์